สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้แอบแซบเนาะอยู่กับน้องไมเดียนะคะ
ค่ะ
กับคุณหมอลูกหนูแล้วก็อยากที่จะมาไลฟ์บรรยากาศให้ชมกันอ่าวันนี้เป็นยังไงตื่นหรือยัง
ค่ะ ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วตื่นแล้วเนาะก็วันนี้ปะเราไปอยู่ที่
<laughs> นอนน้อย
KMB hospital โรงพยาบาลดูดไขมันของคุณหมอลูกหนูนะคะ เล่าก่อนเล่าก่อนตัวเองไปทำมาทำอะไรที่นี่
ก็ วันนี้นะคะมาพบแพทย์เพราะว่าได้ดูดไขมันไปขานอกค่ะได้ครบหนึ่งเดือนแล้วค่ะ
อ่าทำไปหนึ่งเดือนแล้วใช่ไหมวันนี้มาติดตามผลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพึงพอใจขนาดไหนเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเนาะน้องก็บอกว่าอุ้ยหมอเอาสดๆแบบนี้เลยเหรอสดๆแบบนี้แหละปะเชิญค่ะก็เราทำดูดไขมันกับคุณหมอภูมิเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแล้วดูแลตัวเองยากไหม
ก็ไม่ยากค่ะมันก็จะมีพักฟื้นนิดหน่อยแต่หลังจากนั้นก็ทำงานได้ปกติเลย
แล้วตัวเองตัวเองตัดไหมที่นี่หรือเปล่า
ที่นี่ค่ะ
ตัดไหมบริการตัดไหมคุณใครเป็นคนตัดให้พี่เจ้าหน้าที่หรือพยาบาลหรือว่าคุณหมอ
อ่าคุณหมอค่ะ
คุณหมอ
ใช่
คุณหมอภูมิหรือคุณหมอท่านอื่น
คุณหมอท่านอื่นค่ะ
อ่าคุณหมอท่านอื่นก็คือนี่คือหนึ่งบริการของเราหลังจากที่ทำการดูดไขมันคืออยากจะบอกว่าของเราเนี่ยดูแลครบแล้วก็มีคุณหมอคอยดูแลทุกขั้นตอนเลยอย่างน้องเนี่ยคือไม่ได้หน้ามานะก็คือทุกเคสจะต้องได้รับการตัดไหมจากคุณหมอแล้วระหว่างนี้ได้มาล้างแผลที่โรงพยาบาลไหมหรือว่าล้างเองที่บ้าน
ค่ะ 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 มันเป็นล้างเองที่บ้านค่ะเพราะว่าไม่ค่อยว่างด้วยแต่ว่าก็มารอบล่าสุดมีการเหมือนน่าจะเป็นนวดนะคะ
อ่าแล้วมีเซตให้ไหมพี่ๆเจ้าหน้าที่พยาบาลได้เตรียมเซตล้างแผลไปให้ไหม
มีค่ะ มีค่ะ
sterile แบบ sterile ฉีกถุงเลย
ใช่ค่ะ
โอเคก็คือมีเตรียมให้พร้อมใช่ไหม
ใช่
ลูกค้าหลายๆคนอ่ะจะกังวลว่าหลังดูดไขมันที่นี่การดูแลเป็นยังไงบ้างเอาตามประสบการณ์ตัวเองเลย
ค่ะ ก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะต่อให้ไม่ต้องมาถึงพยาบาลก็โรงพยาบาลก็จะมีเป็นเหมือนเป็นเซตนะคะดูแลรักษาแผลให้กลับไปที่บ้านแล้วก็มีการติดตามผลค่ะในระหว่างที่ทำด้วย
ห้องไหนนะเราอยู่ห้องไหนนะคะห้องเก้าห้องเก้าห้องนู้นอ่ะก็ลูกค้าน่ะเขาจะกังวลว่าเอ๊ะแบบบริการหลังการดูดไขมันที่เวลาทำไปแล้วอ่ะเราทิ้งเคสหรือเปล่าเราดูแลแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเมื่อกี้นี้เราเดินเราอาจจะยังไม่มีสมาธิเดี๋ยวให้พูดใหม่อีกรอบสักครู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหวันนี้มาแบบ private private ลูกค้าไม่ได้เห็นลุคนี้แอนแอนแอนคุณหมอภูมิ
ใช่ค่ะ
อ่ะก็เดี๋ยวเราคุณหมอคุณหมอเครื่องโดบอ่ะโค้กค่ะเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราเป็นสปอนเซอร์นี่นะคะของโปรดคุณหมอภูมิอ่ะ ก็อยู่ตรงนี้เลยน้องไมเดียนนั่งตรงนี้ก่อน ก็คุณหมอภูมิวันนี้เนาะเราก็จะแบบว่าน้องมาติดตามผลก็เลยแบบว่าขออนุญาตหน่อยคุณหมอนั่งตรงนี้ก่อนก็ได้อ่ะ เดี๋ยวถามให้ก่อน
ค่ะ
คนไข้
ค่ะ
คนไข้กังวลว่า หลังทำการดูดไขมันแล้วเนี่ยโรงพยาบาลของเรามีการดูแลอย่างไรบ้างซึ่งน้องไมเดียเนี่ยทำไปแล้วหนึ่งเดือนดูดไขมันต้นขาไปแล้วหนึ่งเดือน
ค่ะ ค่ะ
ลองเล่ากระบวนการที่โรงพยาบาลเราติดตามผลหรือการดูแลแค่เวลาหนึ่งเดือนเนี่ยน้องได้ทำอะไรบ้าง
อ่าก็จะมีหลังจากอ่ามีการดูดไขมันเสร็จนะคะพี่ๆเขาก็จะมีการให้ยาค่ะแล้วก็มียาแล้วก็มีเซตทำความสะอาดให้กลับบ้านค่ะแล้วก็มีการติดตามผลในช่วงอ่าประมาณสัปดาห์ทำได้หนึ่งสัปดาห์ก็จะมีการติดตามผลนะคะมาพบแพทย์แล้วก็ตัดไหมค่ะ
อืม
ค่ะ
มีคนโทรไปหาบ่อยๆหรือเปล่าอ่า
บ่อยค่ะ
อ่า
โทรไปหาบ่อยๆเลย
พี่เขาโทรหาใช่ไหมนี่เป็นการเช็คนะว่าแบบเจ้าหน้าที่เราเนี่ยทำงานเป็นยังไงบ้างพี่เขาโทรหาตลอดเลยไหมเราได้
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
add ไลน์ service ที่แบบน้องเป็นยังไงบ้างคะมีเนาะ
มีค่ะแล้วก็มี service
อ่า
บริการติดต่อทางไลน์อะค่ะพี่เขาก็จะถามว่าอ่าทำมาแล้วเป็นยังไงบ้างมีอาการยังไงบ้างติดตามผลทางออนไลน์ก็มีค่ะ
อืม
อ่า แล้วคราวนี้วันมาตัดไหมก็พบแพทย์แพทย์ตัดให้เนาะแล้วก็สองสัปดาห์หลังจากนั้นสองสัปดาห์มาทำอะไรที่นี่
ใช่ ก็เหมือนจะมีการหนูไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรน่าจะเหมือนการนวดนะคะค่ะแล้วก็เหมือนฉายแสงลดบวมนะคะ
อ่าแต่ อ่ะก็คือได้รับบริการเนาะแล้ววันนี้ครบหนึ่งเดือนเดี๋ยวเรามาชมกันว่าน้องไมเดียจะได้ทำอะไรบ้างก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนของการ after care หลังทำการดูดไขมันเนี่ยในแต่ละ stage หรือว่าในแต่ละ step ที่มาพบหมอเนี่ย จะได้รับการดูแลไม่เหมือนกันสักครั้งเลยเดี๋ยวคอยลุ้นนะว่าวันนี้จะได้ทำอะไรถามว่าทำไมทุกครั้งที่มานะคะการดูแลเนี่ยเราถึงจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่า
ค่ะ
อ่ากี่สัปดาห์หลังการดูดไขมันวิธีการดูแลเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปเลยเนาะคุณลูกค้าจะถามว่าเอ๊ะต้องนวดเครื่อง อาร์ เอฟ หรือเปล่าต้องใช้เครื่องนี้หรือเปล่าต้องทำกระบวนการนี้หรือเปล่าอันนี้ขอบอกเลยว่าหมอจะต้องทำการวิเคราะห์ว่าต้นขาเราเนี่ยหนึ่งเดือนละเป็นยังไงบ้างหมอจะต้องใช้เครื่องมือตัวไหนที่จะต้องดูแลเพิ่มเติมหรือว่าทำให้ขาเราเนี่ยเข้าที่เราได้เร็วขึ้น
ค่ะ
ตัวเองใส่ชุดกระชับไหม
ใส่ค่ะ
ใส่ตลอดเลยหรือเปล่า
ใส่ตลอดค่ะ
มีวินัยในการใส่หรือเปล่า
มีค่ะ
อ่าคำว่าวินัยของตัวเองคือกี่ชั่วโมงต่อวัน
ก็ถ้าอาบน้ำเสร็จสักพักก็ใส่ต่อเลยค่ะช่วงแรกๆก็ใส่ขายาวคลุมไปทำงานได้เลย
อ่าแล้วช่วงนี้ล่ะ
ค่ะ ก็ใส่อยู่ค่ะแต่นี้
อ่ะแล้วแล้วแล้วเราต้องใส่ขาสั้นไหมเวลาที่แบบร้องเพลง
ก็มีบ้างถ้าร้องในระยะเวลาที่ไม่ได้นานมากค่ะจะถอดออกแล้วก็ก็กลับมาใส่เหมือนเดิมค่ะ
อันนี้เป็นวิธีแอบถามเป็นวิธีแอบถามคนไข้ของเราว่ามีวินัยในการใส่ชุดกระชับหรือเปล่าเนาะเพราะว่าในหนึ่งเดือนแรกหมอก็จะแนะนำว่า ขั้นต่ำเท่าไหร่ยี่สิบสองชั่วโมงอ่าก็จะให้ใส่ยี่สิบสองชั่วโมงหรือว่ายิ่งใส่ได้นานเท่าไหร่ยิ่งดีเลยเพราะว่ายิ่งจะทำให้
ใช่
ชั้นไขมันอ่าชั้นกล้ามเนื้อกับผิวหนังเราเนี่ยแนบชิดติดกันเข้าที่ได้เร็วยิ่งขึ้น
ค่ะ
อันนี้เป็นวิธีการเช็คว่าคนไข้ของหมอมีวินัยหรือเปล่าเนาะส่วนเดือนที่สองเนี่ยอ่ะอนุโลมได้ว่าใส่ได้ขั้นต่ำสิบสองชั่วโมง แต่ถ้าได้มากกว่า
ค่ะ
สิบสอง ชั่วโมงยิ่งจะเป็นผลดีกับน้องนาเดียเลย
ค่ะ
อ่าก็คราวนี้เนี่ยคุณหมอภูมิเนาะดูดไขมันต้นขาไปให้สวยละ ไขมันออกเยอะละพอใจกับผลลัพธ์ละ
ค่ะ
วิธีการดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยที่เราจะต้องช่วยหมอในการดูแลหนึ่งชุดกระชับต้อง มีวินัย ใช่ไหมอ่ะอันที่สองอยากให้แผลสวย
ค่ะ
แผลต้องไม่โดนน้ำแต่เราผ่าน step นั้นมาแล้วแหละ ได้แปะพลาสเตอร์กันน้ำไหม
ใส่อ่าแปะ
มีวินัยมากๆต้องแผลสวยมากๆแน่นอนเคสนี้นะคะ
อ่า
ก็คือคนไข้ก็จะกังวลเลยว่าหนึ่งแผลเราจะสวยหรือเปล่า แผลจะเป็นคีลอยด์หรือเปล่า
ค่ะ
แผลจะสวยหรือเปล่าเนี่ยหนึ่งหมอเปิดแผลเล็กมากอยู่แล้วเล็กไหม
เล็กค่ะ
เย็บแค่หนึ่ง stitch เล็กจิ๊ดเดียว
นิดนึงค่ะ
นิดเดียว แต่แผลจะเป็นแผลนูนคีลอยด์หรือเปล่า เราคิดดูนะว่าเป็นแผลเล็กจิ๊ดเดียวเท่าปลายปากกา นั่นก็คือถ้าเป็นจะเป็นแค่น้อยมาก ซึ่งขึ้นอยู่กับผิวของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันน้องนาเดียเป็นไหม
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็น อ่ะน้องเขาอาจจะยังเด็กอยู่หรือว่าพันธุกรรมไม่ได้ที่จะทำให้เรามีคีลอยด์หรือแผลนูนเนาะ
ค่ะ
ส่วนถ้าเรื่องรอยแดงรอยดำเป็นสิ่งที่ไม่ต้องกังวลไม่ต้องซีเรียส เพราะว่าเดี๋ยวจะค่อยๆหายเองหรือว่า ถ้ามันแบบเราเป็นคนผิวแบบโดนเสียดสีบ่อยระคายเคืองบ่อยอาจจะทำให้เกิดรอยดำได้ง่าย เราก็มีเลเซอร์ที่คอยยิงให้อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราพูดเรื่อง after care กันล้วนๆ คุณหมอภูมิก็รอฟังอยู่ว่า
ค่ะ
เอ๊ะ จะได้ follow ลูกค้าตอนไหนอะไรยังไงเนาะอ่ะก็มีลูกค้าถามเข้ามาอยากได้ถามจากคนไข้จริงของเราหรือเปล่าเอ่ย
ค่ะเขาอยากเขาอยากรู้ว่าคุณนาเดียตอนดูดคุณนาเดียเจ็บหรือเปล่า
ก็จะมีเจ็บนิดหน่อยตอนฉีดยาชาค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะไม่รู้สึกแล้วค่ะ
ตัวเองทำแบบวิธีใช้ยาชาหรือว่าวิธีดมยาสลบ
อืม
ยาชาค่ะ
ค่ะ
ยาชาทนได้ไหม
ทนได้ค่ะ
ทนได้ อ่า ค่ะ ก็อันนี้ประสบการณ์ตรงเนาะ อ่า มีคำถามอีกไหม เดี๋ยวจะได้ให้น้องพบคุณหมอภูมิ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปทำ after care หลังการดูดไขมันหนึ่งเดือนกัน
อ๋อตอนแรกก็คือคุณนาเดียสามารถเดินได้ไหมเพราะว่าดูดต้นขาอย่างเงี้ยคุณนาเดีย
เดินได้ค่ะเดินได้เลยเพราะว่าตอนแรกมันก็จะมีการคงที่ของมันยาชายังอยู่ก็เดินได้ปกติหลังจากนั้นก็มีเจ็บนิดหน่อยอะค่ะเพราะมันปกติของการทำอะไรแบบนี้แต่ใช้ชีวิตได้ปกติค่ะ
อืม
แล้ววันนั้นน่ะ วันนั้นที่มาขับรถเองหรือว่ามีคนพามาคะ
มีคนพามาค่ะ
มีคนพามาเนาะ
อ่า
ก็คือแต่ว่าเดินแบบลุกออกจากเตียง
เลย
ลุกจากเตียง ยืน แล้วก็เดินมาห้องพัก
ค่ะ
มาห้องพักที่หมอจะส่งลูกค้ากลับบ้านอะ
ค่ะ
เดินได้เองต้องมีเจ้าหน้าที่พยุงไหมหรืออะไรไหม
เดินได้เองค่ะ
เดินได้เองเลย
อ๋อ
คือลูกค้าหลายๆคนก็จะกังวลนี่แหละว่าดูดไขมันต้นแขนต้นขาจะเดินได้หรือเปล่า ต้องมีคนคอยพยุงเจ็บระทมขนาดนั้นเลยหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ยืนยัน confirm ว่าเดินได้ปกติ แต่ว่าในการขับรถจริงๆก็สามารถที่จะขับรถได้ แต่โชคดีที่มีคนมาให้กำลังใจเราด้วย
ค่ะ
เราคิดว่าให้น้อง follow up ดีกว่าเนาะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ที่แบบว่าให้ความรู้กับเพื่อนๆที่คอยติดตามแล้วก็แบบเรามีประสบการณ์ตรง จริงๆหมออยากให้ ผู้ชมที่ยังไม่ตัดสินใจได้รับประสบประสบการณ์ตรงจากน้องๆที่มาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างอะขอคืนเก้าอี้คุณหมอภูมิก็รอนานๆเราจะแบบว่าเราจะ เราจะพบแพทย์ไหมอ่ะเราจะคุยกับแพทย์หรือเปล่าเชิญค่ะอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างชอบหรือเปล่าประทับใจหรือเปล่าบอกให้กำลังใจหมอเขาหน่อยสิ
โอ้
ค่ะชอบ
ค่ะอ่ะชอบค่ะ
คุณคุณหมอภูมิทำดีไหมคะ
ค่ะก็
อ่า
อ๋อขอบคุณมากครับ
สวยเลย
สวยเลยนะคะ
อ่า
เออ
ได้เลยครับ
ทำไมอะทำไมแบบเจอหน้าหมอภูมิแล้วเขินอะแล้วตอนกับหมอไม่ค่อยเขินเท่าไหร่นะคุณหมอหล่อเนาะ
เป็นเขินๆนะคะเป็นเขิน
ค่ะ
อ่า
ๆอ่า
คุณหมอบอกว่า ไปไปกันเถอะพวกเราเดี๋ยวให้คุณหมอ follow น้องเนาะค่ะ
ได้ค่ะ
มีลูกค้าสนใจอยากจะชมวิธีการ follow หรือเปล่าเดี๋ยวจะเริ่มแบบถลกแบบอย่างเงี้ยให้คุณหมอดูแผลก็คิดว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่
อ๋อ อาจจะโปแล้วเนาะอ่า
เนาะ เออก็
งั้น ให้คุณหมอ follow up ดีกว่านะคะ
ได้ค่ะคุณหมอจัดโปรแกรมงามๆให้น้องที่น้องแบบว่า
ได้เลยครับ ได้เลยครับผม
ก็รีวิวเสียเวลาที่แบบว่าสละเวลาที่จะรีวิวให้กับเพื่อนๆคุณหมอแบบออเดอร์งามๆหน่อยนะคะ
ได้เลยครับ
อ่า
ได้เลย
ผม
ว่างไหมวันนี้
ค่ะ
อ่าว่างอยู่ค่ะ
หรือว่าแบบคนมาด้วยเขารีบหรือเปล่าเพราะว่าเผื่อแบบให้อยากมีเร่งการเผาผลาญลดน้ำหนักไปด้วยจะได้ให้คุณหมอออเดอร์ในกระบวนการมี ไอ วี Weight Loss ไอ วี Fat Burn อะไรเพิ่มเติมไปด้วยแต่ถ้าไม่ว่างวันหลังค่อยมาทำก็ได้
ค่ะ
ได้
กลัวแบบว่าอุ้ยไม่ได้เตรียมตัวมาวันนี้ตั้งใจมาแค่สามสิบนาทีแต่หมอเมาส์นานแล้วหมอก็แบบให้ทำทรีทเมนต์เยอะมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแจ้งคุณหมอภูมิได้นะ
สั่งไปเยอะ
ได้
คะ
ค่ะ
อันนี้เข้าเคกับคุณหมอใช่ไหมเอ่ยโอเคค่ะขอบคุณคุณหมอภูมินะคะขอบคุณคุณนาเดียนะคะ
ได้เลยครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
วันหลังมาร้องเพลงให้ฟังด้วยนะ
ค่ะ
อ่า โอเคขอบคุณมากเลยนะคะก็ยังไงก็
ขอบคุณค่ะ
เป็นประสบการณ์ตรงของน้องเนาะที่มาทำการดูดไขมันที่โรงพยาบาลดูดไขมัน KMB hospital โรงพยาบาลเฉพาะทางด้านการดูดไขมันของคุณหมอลูกหนูนะคะก็เดี๋ยวเรามีไลฟ์ถัดไปกับคุณหมอตุ้มของ
ค่ะ
Signature Slim ที่จะทำการลดน้ำหนักเนาะว่า
ค่ะ
เห็นผลมากน้อยขนาดไหนเป็นยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะเอาประสบการณ์ตรงๆให้ให้ฟังกันเลยหลังจากที่ไลฟ์ Signature Slim เสร็จเดี๋ยวจะไปเข้า โอ อาร์ แล้วนะคะเดี๋ยวจะไลฟ์
โอ้
โอ อาร์ ให้ชมกันนะคะขอบคุณคะ
ได้เลยค่ะรอติดตามค่ะสวัส่ดีค่ะ